นะ น้องธนดลเขาช่วยเด็ก เราก็ยังไม่ได้เห็นคลิปนั้นนะคลิปนั้นที่น้องทำไมเขาไม่ถ่ายลงคลิปอ่ะ ที่ว่า เด็กที่อยู่กับยายอายุ80กว่า แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าชุดใหม่ไม่มีใส่แล้วก็ไม่มีของกินน่ะ ยายก็ได้แค่7แต่ต้องไปดูด้วยนะ ต้องเข้าไปดูไปเห็นว่าโดนหลอกหรือเปล่า อันนี้เราพูดนะ อันนี้พูดในฐานะพี่รันเคยโดนหลอกมาแล้วไง พี่รันเคยโดนหลอกแล้วไง พี่รันโดนหลอกไง สร้างบ้านนี่แหละ สร้างบ้านให้คนพิการ แต่กับที่ไหนได้ไปสร้างบ้านตัวเอง เขาเอารูปคนพิการส่งมาให้ แล้วก็ ขึ้นบันได มีคุณพ่อคุณตาคุณยายอุ้มขึ้นอุ้มลง ไอเราก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง ก็เลยเข้าไปช่วย ตอนสมัยบ้านสีกอนู่น นะ เพราะฉะนั้นมีคลิปลงถ่ายแล้วเราไปเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงไปถามผู้ใหญ่บ้าน ไปถามว่าผู้ใหญ่บ้านว่าบุคคลนี้ ลำบากจริงไหม จนจริงไหม ไม่มีใครดูแลใช่ไหมเราสามารถแบบนี้เราสามารถไป ยื่นมือช่วยเหลือได้ไง แล้วน้องธนดลเขาก็จิตใจดีของทุกสิ่งทุกอย่างในรถของเขาอะเขาเอาไปให้เด็กเด็กน้อยคนนี้นะ ไปดูพี่รันไปฟังมาแล้วนะไปดูคลิปน้องปอมแบมอะ แล้วก็ส่งให้น้องธนดลส่งให้เดือนละ 1,000 บาทอะเดือนละ 1,000 บาท เห็นครับในเพจพ่อลุง เห็นแล้วใช่ไหมน้องใหม่เถียงแม่จริงค่ะมีคลิปค่ะ เห็นจ้า เห็นไหมล่ะพี่รันถึงบอกว่าถ้าไปขุดไปคุยอ่ะมันพี่รันว่าถ้าไปขุดไปคุยมันนะยิ่งนะสำหรับลูกสาวเราไปขุดไปคุยอ่ะ ไปขุดขุดคุยยังไงก็ไม่เจออ่ะเจอแต่เพชรอ่ะ ใช่ไหมพี่บุญศิลป์น้ำตาไหลเลยใช่ไหมแล้วคนนั้นก็โอ้ดำขมิบขมอมน้ำเขาไม่ได้อาบหลายเดือนอ่ะ แล้วเขาหรือเขาสติดีหรือเปล่า พี่รันเราไปดูแป๊บหนึ่งนะโอ้เขาไม่รู้เขาสติดีหรือเปล่านะพี่รันว่านะ บางคนส่วนมากคนเร่ร่อนเนี่ย <coughs> ส่วนมากจะสติไม่ค่อยดีอ่ะ <coughs> แบบว่า ออกจากบ้านแล้วก็ กลับบ้านไม่กลับทางกลับบ้านไม่ถูกอ่ะ เป็นหลงหลงลืมลืมอ่ะ ขอบคุณค่ะน้องที อืม ลูกอังกี้ไปดูเลยนะคะ พ่อลุง มีไหมมีเงินมากมายไม่เคยสนใจมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยสนใจลูกสาวเราไม่สนใจหรอก ขอบคุณค่ะน้องปานาลี อา <chuckles> มือกลองเขาบอกเองว่าน้องชอบเถียงแม่อันนั้นเหอะพี่รันว่าพี่รันก็เป็นคนเถียงคนนะพี่รันก็เถียงแม่ มันเป็นนิสัยของมนุษย์ พี่รันว่านะมันเป็นนิสัยของมนุษย์ปุถุชนนี่ไม่ได้เข้าข้างนะ ไม่ได้เข้าข้าง ทุกคนน่ะเถียงพ่อแม่หมดแหละเราก็เคยเถียงใช่ไหมคนที่อยู่กับพี่รันพันกว่าท่านเนี่ยเคยเถียงพ่อแม่บ้างไหมเถียงใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น มันเป็นเด็กวัยอายุ15 16 17 18แล้ววัยนี้กำลังจะเดินทางไหนจะเดินทางซ้ายทางขวาหรือทางตรงถึงบอกว่าเราต้องคนที่อยู่ใกล้ๆจะต้องชี้แนะแนะนำ แนะนำให้คิดดีทำดีแล้วก็แนะนำว่าสิ่งนี้ไม่ดีนะเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดีนะต้องมีสอนไปด้วยบอกไปด้วย ถูกต้องค่ะพูดตรงๆถ้าไม่มาแซะอิหร่าก็จะไม่พูดถึงเลย ตอนนี้เราถ้าทางที่ดีก็คือเราไม่ต้องไปดูคลิปเขานะไม่ต้องไปดูคลิปเขาแล้วไม่ต้องไปตามดูเขาดูอุ๋งอิงอย่างเดียวดูอุ๋งอิงดูคนที่คิดดีทำดีสาวน้อยดูบอสโจดูคลิปของน้องโจกับลูกสาวเล่นหัวหยอกล้อกันดูคลิปซ่องเสี่ยวนนท์น้องกันชัยน้องธนดล แค่นี้ <coughs> นะ จริงๆ หนุ่มเมืองหินขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เรื่องแซะเนี่ยลูกสาวเราพี่รันว่าตราบใดที่ลูกสาวเรายังเป็นบุคคลสาธารณะยิ่งดังก็ยิ่งโดนแซะ ยิ่งดังก็ยิ่งมีคนริษยายิ่งดังก็ยิ่งมีคนอิจฉาริษยาอย่าลืมนะคะพี่รันว่าแม้แต่พี่รันก็ไม่รู้ว่า FC ที่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้ว่า มือหนึ่งมือสองเราไม่กลัวเรากลัวมือที่สาม เรากลัวมือที่สามที่นี่แหละกลัวที่สุดก็คือกลัวมือที่สามนั่นก็หมายถึงทำให้ FC ของลูกสาวเรา ของสาวน้อย FC สาวน้อยกับ FC ลูกสาวเราเนี่ย แตกแยก ผมก็ชอบเถียง พี่รัน มังกร879ขอบคุณมากค่ะ พี่รันหรือพี่นัน อันนี้น้องนัน ซุ้มขอขอบคุณมากค่ะ ลูกสาวเราน้อยคนยิ่งก็เจอแต่สิ่งดีๆโผล่ขึ้นจากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะน้องอ้อมขอบคุณมากค่ะน้องอ้อมขอบคุณมากจ้ะขอบคุณนะคะสาธุบุญด้วยจ้าสาธุบุญด้วยขอบคุณมากนะคะ ขอให้ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะคุ้มครองแล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วก็พระคุ้มครองคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะขอบคุณมากค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะขอบคุณค่ะน้องอ้อมขอบคุณมากจ้ะ ไม่ดูครับแต่ได้ยินเสียงก็แสบโอ้นั่นแหละ ผมก็เคยเถียงพ่อกับแม่บ้างเป็นบางครั้งครับ มันนั่นแหละเราว่า มัน <tsk> แต่ว่าต้องมาปรับไงถ้าเราเป็นศิลปินนะถ้าเราเป็นศิลปินเราต้องมาปรับปรับเหมือนลูกสาวเราอะนะเหมือนอุ๋งอิ๋งอะ นะทุกคนมีเถียงพ่อแม่หมดแหละ ทุกคนน่ะแล้วพูดถ้าเป็นกลางนะ ไม่ได้พูดเข้าข้างนะ เรายังเคยเถียงเลย บางครั้งบางเห็นไหมมันมีอ่ะใช่ไหมล่ะ แต่ว่านี่แหละต่อไปก็จะดังได้อยู่ที่ตัวเจ้าของอยู่ที่บุญวาสนาเจ้าของจริงๆ ไม่กล้าไปฟัง ยังไงจ้าขอบคุณมากค่ะขนาดอยู่บ้านยังได้มาลายทิป 5-6 หมื่นเลยใช่พี่สะอาด มันถึงมีคนอิจฉาริษยาไง แต่อย่าลืมมาโลกโซเชียลนะคณะอื่นนะคณะข้างนอกเขาก็สามารถทำได้นะ เขาก็สามารถทำได้โลกโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นกระแสสาวน้อยตกไม่ได้กระแสของสาวน้อยตกไม่ได้ถ้าตกแล้วเป็นรองนะพี่รันว่า ใช่ไหมล่ะเพราะอย่าลืมว่าตัวเรามีโซเชียลมีเดียเป็นร้อยๆกล้องอ่ะเป็นร้อยๆตัวอยู่ในวงสาวน้อยอ่ะ อย่าลืมนะว่าตอนนี้ สายนอกเนี่ยคณะอื่นเนี่ยเขาก็มีโซเชียล เขาก็เล่นโซเชียลเป็นเขาก็มีโซเชียลเขาก็ทำโซเชียล เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำยังไงทำอย่างไรให้มันมีมาตรฐานทำอย่างไรให้มัน ปังอยู่ตลอดกาลมีกระแสตลอดกาล ใช่ไหม เด็กใหม่มาเหมือนจะล้มลูกสาวเราปากบอกว่าเป็นไอดอลแต่การกระทำมันสวนทางกับคำพูด โอ้นี่ เอฟเดี๋ยวพี่รันขอชี้แจงก่อนนะ มันทำไม่ได้ เด็กเขาทำไม่ได้ นะ ทุกคนเอาแบบนี้ก็แล้วกันเด็กเด็กเด็กใหม่เด็กเด็กใหม่ๆทุกคนที่เข้ามาอยู่สาวน้อย มาอยู่สาวน้อยเพชรแพง ถ้าคิดจะล้ม ลูกสาวเรา มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้มัน impossible แม้แต่จะคิดก็อย่าคิด คุณต้องตั้งฐาน FC ของคุณต้องเยอะกว่าลูกสาว ฐาน FC ของคุณจะต้องลูกสาวเราตอนนี้ล้านกว่าที่เข้ามาปีกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องทำฐาน FC ของคุณให้ได้มากกว่าฐานลูก FC ของลูกสาวเรา มันจะ เด็กไม่คิดหรอก เด็กไม่คิดเรากลัวคนใกล้ชิดนี่แหละเด็กไม่คิดแต่เรากลัวคนใกล้ชิดนี่แหละเรากลัวคนที่อยู่รอบข้างนี่แหละ นะ ทำไม่ได้ไม่มีทาง นะและสาวน้อยนี่ เราเป็นกำแพงเขาเรียกอะไรนะเราเป็นกำแพงเหล็ก ป้องกันลูกสาวเราอ่ะมันอยู่ในสายตาของลูกสาวเป็นล้านๆอ่ะ เป็นล้านๆคู่อ่ะ ขอบคุณค่ะน้องโจ ไม่มีทาง แค่คิดก็ผิด แล้วพี่รันถึงบอกว่า FC ถ้าเป็น FC ของใครแต่ละคนแต่ละคน อย่าคิด เพราะเล่นกับคนดีเนี่ย เล่นกับคนดี เล่นกับคนมีศีลมีธรรม เล่นกับคนที่